วันนี้เราจะมาพรีวิวนาฬิกา Tissot พี อาร์ หนึ่งร้อย Solar กันนะครับ เป็นนาฬิการุ่นใหม่จาก Tissot ที่เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานมากนะครับ แล้วก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นขายดีนะ เพราะว่ามาในหน้าตาที่มันดูเรียบง่าย แล้วก็ราคาค่อนข้างจะย่อมเยานะครับ วันนี้ผมได้นาฬิกาจาก Tissot เนี่ยมาทั้งหมด ห้า เรือนนะครับ เป็นของผมเองเนี่ยเรือนหนึ่งเรือนนี้นะครับ เรือนสีน้ำเงิน ซึ่งเดี๋ยวจะมาทำแบบคลิปรีวิวเต็มๆจากการใช้งานเนี่ยให้ดูอีกทีนึง แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันคร่าวๆก่อนว่า แต่ละเรือนสีจริงมันเป็นยังไง แล้วก็จากร้านที่แบบได้ลองจับๆใช้งานดูมันมีอะไรที่มันต้องตั้งข้อสังเกตไว้บ้างนะครับ อันดับแรกมาดู line up กันก่อนนะครับ นาฬิการุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวมาด้วยกัน ห้า เรือนนะ โดยที่จะมีสายเหล็กอยู่ สาม เรือน แล้วก็ สอง เรือนเนี่ยเป็นสายหนัง ซึ่งตัวสายเหล็กเนี่ยก็จะมีให้เลือกนะครับ เป็นหน้าน้ำเงิน หน้าเงิน สีแบบขาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวสีดำล้วนรมดำมาแบบนี้ ส่วนสายหนังเนี่ยก็เป็นตัวสีน้ำเงินตัวนี้มันก็คือตัวเดียวกันนี่แหละนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสายหนัง ส่วนตัวนี้เนี่ยสีดำก็จะเปลี่ยนเป็นสายสีดำ ซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยไม่มีเวอร์ชันสายหนังนะ อันนี้ก็คิดว่าอนาคตอาจจะมีหรือว่ายังไงก็รอติดตามดูกันได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาไล่กันดูทีละเรือนเลย เรือนแรกนะเป็นหน้าสีน้ำเงินก็หน้าตาประมาณแบบนี้เลยนะครับ ด้านในเป็นสีน้ำเงินแบบเข้มๆเลย แล้วก็มีความ sunburst เบาๆ ซึ่งหน้าปัดด้านในเนี่ยเป็นระบบโซล่าด้วยนะ ก็คือชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้ทุกเรือนเลย ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดีนะ เพราะปกติแล้วหน้าปัดโซล่าเนี่ยมันอาจจะเห็นว่ามันจะมีแบบเป็นลายๆ เป็น pattern ที่มันดูออกว่าเป็นโซล่า แต่อันเนี้ยหน้าปัดดูค่อนข้างจะเนียนนะครับ
คือส่วนหนึ่งเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาใช้ระบบที่แผงโซล่ามันจะซ้อนอยู่ใต้กระจก sapphire นะครับ ไม่ได้อยู่ตรงหน้าปัดนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลง detail ในรีวิวเต็มนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์ก็คือหน้าปัดจะดูเนียนมาก ดูแบบไม่มีความรู้สึกว่าเป็นแผงโซล่าเลย
ส่วนตัวเคสก็มาแนวแบบบางๆแบบนี้นะครับ คือบางเบาใส่สบายเลย สายเหล็กก็เป็นสายที่ดีไซน์ค่อนข้างจะดูดีนะ หลายๆคนน่าจะชอบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัวน้ำเงินเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปใช้งานสักพักหนึ่งแล้วก็จะเอามาเล่าให้ฟังว่าในการใช้งานจริงๆระยะยาวเนี่ยเป็นยังไง แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยสายเนี่ยให้มาค่อนข้างจะเยอะนะครับ คือแบบตัดข้อไปเกือบหมดเลย เหลือข้อเล็กข้อเดียวผมถึงจะใส่ได้นะครับ ฝาหลังก็ปิดทึบมาเรียบๆแบบนี้ ขนาด case size ก็ สามสิบเก้า มิล อยู่บนข้อคร่าวๆให้ดูนะ ประมาณอย่างนี้นี่ขนาดก็ถือว่าพอดีพอดีนะ ข้อมือเล็กใส่ได้สบายๆนะครับ เต็มข้อมือดี แล้วก็รู้สึกบางเบาใส่สบายมาก อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนตัวสีเงินก็หน้าตาประมาณนี้นี่หน้าปัดจะแบบดูเนียนมากอ่ะ คือดูไม่ออกว่าเป็นโซล่าเลย แล้วก็มีความ sunburst ชัดอยู่นะครับ เวลาหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยเห็นความประกายก็ค่อนข้างจะรุนแรงทีเดียวนะ เป็นสีแบบเงิน silver เลยนะครับ คือดู monotone มากๆ แล้วก็เข้ากับสีของตัวเรือนทั้งหมดทั้งปวงนะครับ ถือว่าก็เป็นสีหนึ่งที่ผมว่าถ้าเกิดใครที่อยากได้ความแบบเรียบร้อย ความเรียบง่ายไม่เด่นมาก แล้วก็เป็นสีที่ดูสว่างอ่ะ อันนี้ก็จะตอบโจทย์นะ ซึ่งแล้วแต่ลุคเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ความหรูๆนิดนึง ความแบบมีโดดเด่นบนข้อมือหน่อย แล้วก็เป็นสีพิมพ์นิยมอ่ะตัวน้ำเงินเนี่ยผมว่านิยมมากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดใครมีน้ำเงินเยอะแล้วนะครับ ผมก็อยากให้แบบลองดูสีอื่นอยู่บ้างนะครับ เผื่อแบบจะสลับเปลี่ยนใส่ตามโอกาสต่างๆนานา ก็สีเงินถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ อยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลย ก็โอเคนะ คือไม่ได้ดูจืดเลยมากเกินไปนะ ผมว่า ใส่แบบกำลังดีเลยนะครับ แต่งตัวง่ายเลยสีเงินแบบนี้ ส่วนเรือนต่อมาสีดำนะครับ สีดำเนี่ยเป็นอีกสีหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออชอบเหมือนกันนะ คือตอนแรกอ่ะใจอ่ะผมเทไปทางน้ำเงินแบบนี้ซะเยอะเลยนะครับ คือรู้สึกว่ายังไงผมก็ต้องน้ำเงินแหละ แต่ว่าตอนเนี้ยพอผมเห็นสีดำเนี่ยลึกๆนี่แอบอยากได้สีดำเหมือนกันนะ ดูแบบเท่มากนะครับ เข้มๆเลย แล้วก็เคลือบมาทุกจุด แต่ราคาเนี่ยก็จะมีการบวกๆขึ้นไปแพงกว่าปกตินิดหน่อยนะครับ อย่างตัวสายเหล็กสองสีเนี่ยราคามัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ก็ถือว่าราคาอัพขึ้นมาจากตัวเหล็กธรรมดาเนี่ยพอสมควรนะ แต่ว่าก็จะได้ความเข้มความหล่อความเท่นะครับ แล้วก็ texture ตัวสายตัวเรือนเนี่ยคือดีมากนะ เป็นสีดำที่ทำมาแบบดีเวอร์ๆเลยนะครับ คือผิวแบบเรียบมาก แล้วก็เวลาลูบๆเนี่ยผมแบบไปนึกถึงพวกนาฬิการาคา หกเจ็ด หมื่นได้สบายๆเลยนะครับ คืออันนี้แบบ texture สายเนี่ยแบบดีเกินคาดจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดใครได้มาลองจับนะต้องบอกเลยว่าถ้าไม่บอกราคาเนี่ยเดากันผิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าสายมันเวอร์มากจริงๆนะ สีดำอยู่บนข้อก็นี่ประมาณนี้ โอ้โหเนี่ยเพื่อนๆ อย่างดุนะครับ เท่มาก ใครที่อยากได้นาฬิกาเข้มๆ ชอบแต่งตัวแนว monotone ดำๆ หรือว่าอยากได้สีดำไปเติม look ให้กับเสื้อผ้าให้มันดูเข้มๆขรึมๆหน่อยอ่ะ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แล้วก็สายอ่ะคือแบบสายดีมากอ่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการขัดด้านมันทั้งหมดอ่ะ แต่ว่าเราจะเห็นความแวววาวตามข้อด้านในที่มันซ่อนๆอยู่นิดนึงนะครับ ก็ถือว่าแบบสวยเลยนะ อันนี้ work มากเลย ปกติผมไม่ได้ชอบสีดำได้ง่ายๆนะ อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่เห็นแล้วถูกใจพอสมควรเลยนะครับ เรือนดำก็ประมาณนี้ ส่วนเรือนสายหนังนะครับ ตัวเรือนหน้าสีเงินก็ให้สายหนังมาเป็นแบบสีน้ำตาลแบบนี้ texture ก็จะดูแนววินเทจวินเทจหน่อยนะครับ คือถ้าเกิดเรางอๆนิดนึงเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าหนังมันจะดูแตกๆนิดนึง แต่อันเนี้ยเป็นดีไซน์ของเขานะ แต่ว่าตัวสายเนี่ยให้รูมาค่อนข้างจะน้อยนะครับ คือจริงๆจำนวนรูอ่ะมันเยอะนะ แต่ว่ามันไม่ได้เจาะมาจนถึงแบบโคนต้นๆสายตรงนี้เยอะเท่าไหร่ คือกว่าจะเริ่มเจาะเนี่ยก็กลางสายแล้ว ทำให้คนข้อมือเล็กอ่ะจะใส่ไม่ได้นะ อย่างข้อมือผมเองเนี่ยผมต้องเจาะเพิ่มประมาณสักสองรูนะครับ แต่ว่าอ่ะลองทาบให้ดูก่อนว่าอยู่บนข้อมือก็ประมาณนี้ ก็ดูแบบ casual ขึ้นนะ คือถ้าเกิดคนอยากได้นาฬิกาที่มัน look สบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็สีดูเรียบๆอ่ะอ่ะสีเงินสายหนังนี่ก็ตอบโจทย์นะ แต่ก็แนะนำว่าเป็นคนข้อมือประมาณสัก หกจุดห้า นิ้วเป็นต้นไปอ่ะถึงจะใส่ได้นะครับ จริงๆ หก นิ้วถ้วนก็น่าจะพอใส่ได้ละ แต่อาจจะแบบขลุกขลักขลุกขลักนิดนึง ยังไงแนะนำสัก หกจุดสองห้า หรือ หกจุดห้า เนี่ยจะใส่แบบประมาณรูที่หนึ่งรูที่สองเนี่ยได้พอดีนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใจนิดนึงเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวนาฬิกาเนี่ย case size สามสิบเก้า มิลมันเหมือนจะดีไซน์มาให้คนข้อมือแบบไม่ต้องใหญ่มากก็ใส่ได้อะแต่อันเนี้ยคือสายเผื่อมาเยอะมากเลยอ่ะอย่างตัวสีดำเนี่ยสายก็จริงๆ texture จะคล้ายๆกับตัวสีน้ำตาลนะ แต่ว่าพอมันเคลือบสีดำมาเราอาจจะไม่เห็นแบบความแตกความขรุขระมากเท่าไหร่ ซึ่งสายนิ่มมากนะครับเพื่อนๆ คือ texture ด้านบนนี่แบบ smooth ลื่นมากเลยอะด้านหลังก็รองหนังมาแบบนี้นะครับ ก็สวยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดข้อมือผมเนี่ย ห้าจุดเจ็ดห้า นิ้วอะแล้วใส่รูสุดท้ายเนี่ยมันจะเหลือประมาณนี้เลยเพื่อนๆ เนี่ยเอานิ้วสอดได้สองนิ้วนะครับ ก็ต้องเจาะประมาณสักสองรูขยับขึ้นมาปึ๊กๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าการเจาะรูเนี่ยเพื่อนๆลองดู สายอ่ะมันเป็นแบบทรงเม็ดยานะครับ ดังนั้นการเจาะรูให้ทรงมันเหมือนเดิมเนี่ยมันยากมาก เราเจาะรูเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแบบทรงวงกลมอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นมันก็จะไม่ค่อยสวยอะเวลาเจาะรูเพิ่ม ก็เลยไม่ได้เชียร์ให้คนไปเจาะรูอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดข้อมือเล็กจริงๆเนี่ยก็ซื้อเป็นสายเหล็กดีกว่า เพราะอย่างสายเหล็กอะข้อมือสักประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ยผมว่ายังพอใส่ได้นะ ตัวเรือนดำก็ประมาณนี้นะครับ เข้มๆเลยนะครับ คือหน้าตาก็ยังดูแบบดุเข้มเหมือนเดิม แต่ว่าได้ความเบาได้ความสบายที่มันใส่ง่ายขึ้นพอสมควรเลยนะ แต่ว่าติดเรื่องสายนิดเดียวจริงๆนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะ แนะนำคนข้อมือใหญ่ถึงจะใส่ได้สะดวกนะครับ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบกันให้ดูนิดนึงนะ ตัวสายหนังเนี่ยออกมาประมาณ หกสิบสาม กรัมนะ ส่วนสายเหล็ก อันนี้เวอร์ชันที่ผมยังไม่ได้ตัดสายเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ยืมมานะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กรัม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงินที่ผมเนี่ยตัดสายใส่ใช้งานแล้ว ก็คือตัดไปเกลี้ยงเลย เหลือแค่ข้อเล็กข้อเดียวนะครับ มันก็จะเหลือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด กรัม ก็ประมาณนี้ น้ำหนักก็ต่างกับตัวสายหนังอยู่พอสมควรนะครับ หลายสิบกรัมอยู่ ยังไงก็ลองไปเลือกซื้อดูได้ ส่วนราคาทวนกันอีกนิดนึงนะครับ ตัวสายเหล็ก สอง สีนี้ หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ตัวสีดำแพงสุดเลย หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะครับ ส่วนตัวนี้หน้าสีเงินสายหนังเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ตัวนี้ถูกสุดนะแล้วก็ตัวเรือนรมดำมาแต่ว่าสายหนังเนี่ยจะเป็น หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ราคาก็จะบวกลบกันไปนะครับ แล้วแต่สายแล้วแต่สี ยังไงก็ลองไปเลือกสีที่ถูกใจกันได้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ผมว่าน่าใช้นะ ราคาโอเคเลย แล้วก็เรื่องคุณภาพวัสดุการขัดงานเนี่ยถือว่าน้องๆนาฬิการาคา สี่ห้าหมื่นได้เลยนะครับ ก็ลองไปเลือกกันดูได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ